ชอบที่ให้เขาตามใจค่ะ แล้วก็จะรักเขาเหมือนเดิมค่ะ
ก็จะใช้ชีวิตด้วยกัน มีสุขมีทุกข์เราก็จะผ่านไปด้วยกัน เขาสัญญาว่าเขาจะทะนุถนอมโฟแล้วรักโฟให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้
คนตั้งมากมายเป็นหมื่นล้านคนแต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน ในทุกวันมี24ชั่วโมงแสนล้านนาทีที่มันเลยหมุนไป แค่วินาทีเดียว แค่เพียงฉันได้พบเธอ เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง จริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่าที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหมไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ ไม่ว่าเพราะอะไรจะเหตุผลใด มันก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญ เท่าฉันได้พบเธอ เท่านั้นก็เพียงพอ ต่อจากนี้ไปไม่ว่าเกิดอะไร จะไม่มีวันจะจากเธอไป เพราะฉันรู้ว่ายากเพียงใด ที่เราจะได้พบกัน เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วัน
วันนี้สำหรับการผู้ราชการนะคะ ฝ่ายเจ้าบ่าว ก็ได้จัดขบวนขันหมากนำเจ้าบ่าวนำความโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยมาให้เจ้าสาวนะคะขออนุญาต เชิญเข้าไปข้างในได้นะคะ ได้ไหมคะ นะคะวันนี้เรามีนะคะกองเงินกองทองมานะคะเพื่อสู่ขอเจ้าสาวบ้านนี้นะคะเราก็จะรับกองเงินกองทองนะคะขณะนี้เข้าสู่ พิธีของเรานะคะ เชิญค่ะ ค่ะ ต่อไป นะคะ ประตูแรกนี่คือประตูอะไรนะคะ ประตูสู่รัก เอ๊ะขวาตรงนี้แน่นอนเลยลูก ยังไงคะ
ก็เหมือนอยากเห็นว่าแบบ รักเราเขา เพื่อนเรา ก็เลยอยากจะแบบ ให้เต้นเมลอนสักหนึ่งยก
ตะโกนบอกรักพูดง่ายๆสั้นๆเลยค่ะตะโกนบอกรักเสียงดัง
แหววรักนะครับ แหววรักนะครับ รักนะครับ
โอเค ดังพอมีใหม่โอเคค่ะเรียบร้อยไหมคะพอใจไหมลูกพอใจค่ะโอเคค่ะบอกรักเจ้าสาวนะคะประตูนี้
ก่อนจะเข้าเรือนหอค่ะอยากรู้ว่าเอวดีไหม เขียนชื่อเจ้าสาวด้วย W ค่ะ
โอ้โหโอเค
วิชุดา
วิชุดา
W ก่อนค่ะ
W อ้าวโอ้โหกี่ตัว W
C ตัว C ค่ะ ตัว H
จำไว้นะมึง บ่อยนี่ ดี
ตัวสุดท้ายค่ะ A
ครับ
อะไรนะคะ เก็บเงินไว้ตรงไหนประตูเงินเนี่ยได้แล้วจะเอาไปไว้ให้ใครจะให้ใครเก็บเงิน
วิธีการจะเก็บเงินไว้ยังไง ทำไมคะ ให้เมีย
ก็ ให้ทางแฟนเขาบริหารนะครับ
แม่ภูมิใจแล้วอย่างเงี้ย ภูมิใจแล้วค่ะให้ผ่านค่ะ
จะจากเธอไป เพราะฉันรู้ว่ายากเพียงใด ที่เราจะได้พบกัน เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันนี้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอใช่เรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบ
แต่งงานกับพี่นะ
เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอใช่เรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่าเธอเชื่อไหม จริงไหมไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน
ก็ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วกันครับเพราะว่า ถ้าทุกท่านที่อยู่หน้าผมนี้ขึ้นมาบนเวทีก็คงไม่ไหวนะครับ ขอเป็นตัวแทนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโดยเฉพาะ ท่านผู้มีเกียรตินะครับพี่โจนะครับท่านรองผู้การ ท่านนายกทั้งสองท่าน เศรษฐี ใหญ่ใจบุญเมืองมวกเหล็กเสียดอนนะครับพี่เน่งนะครับ ใครอยากได้เงินไปลงทุนสัก71 ล้านมาขอพี่ดอนได้นะครับเมื่อกี้ผมก็เริ่มขอแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางเจ้าภาพ ที่ให้เกียรติผมมา อวยพรกับคู่บ่าวสาวนะครับ ก็ขอ อวยพรให้กับ พาร์ทและก็เจ้าสาวนะครับครองคู่กันไปนะครับก็ถือว่า เด็กสองคนนี้ ถือว่าเป็นบุตรธิดาที่ สมบูรณ์แล้วนะครับเรียนจบให้พ่อแม่ มีงานทำ แล้วก็แต่งงานออกเรือนมีครอบครัว หลังจากนี้ก็ขอให้อาร์ตเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี ภรรยาก็เป็นภรรยาที่ดีเป็นผู้ตามที่ดีนะครับเรื่องการงาน ที่ผ่านมาก็มีแต่หน้าที่ราชการนะครับ ต่อไปก็เป็นภาระแล้วนะครับ ภาระล้วนๆภาระการเป็นผู้นำครอบครัว เรื่องใหญ่ๆใดๆก็ ให้พ่อบ้านตัดสินใจไปนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ให้ภรรยาตัดสินใจไป มันจะได้ไม่กระทบกระทั่งกัน แต่ผมแต่งงานมา10 กว่าปีไม่มีเรื่องใหญ่เลยครับ มีแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆให้เมียตัดสินใจอย่างเดียวเลยครับ ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับก็ขออำนวยอวยพรอีกครั้ง ให้ทั้งคู่นะครับอยู่ครองรักกันไปถือว่าเราทำหน้าที่นะครับบุตรธิดาได้สมบูรณ์แล้วต่อไปก็จะได้สร้างครอบครัวแล้วก็ดูแลพ่อแม่ไปด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ
กราบเรียนท่านนายกโสภาพงศ์ ท่านรองผู้บังคับการสระบุรีนะครับแล้วก็ท่านรองสามารถแก้วมณีนะครับรองผู้บังคับการจังหวัดชัยนาท ซึ่งท่านทั้งสองท่านเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของผมเลยแล้วก็เรียน ท่านนายกทั้งสองท่านนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับก็ยังไงก็กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลา มางานมงคลในวันนี้นะครับ ก็ผมก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่จะสอนลูกอยู่อย่างเดียว นะครับ สั้นๆอย่างเดียวก็คือเอาเยี่ยงพ่อได้แต่อย่าเอาอย่างขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็ วันนี้ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลามาในงานมงคลสมรสของลูกชายสุดที่รัก <laughs> ก็วันนี้ก็คือดีใจที่วันนี้ลูกได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็ขออวยพรให้ลูกทั้งสองจงครองรักกันนานๆแล้วก็ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่เจ้าบ่าวนะคะพอเริ่มคบกัน ทักเฟซแล้ว inbox คุยกันแล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ ชวนไปเดินตลาดก่อน เดินตลาดนัดทั่วไป
ตลาดนัดหรือตลาด
เดินตลาดนัดครับตลาดนัด
ถ้าสมัยนี้ก็ชวนกันไปจุ่
โอ้
มอะไรนะสมัยนี้มีจุ่มตุ๊กตาใช่ไหมคะครูพัฒน์แต่สมัยนั้น9 ปีที่แล้ว
ครับเดินตลาดนัดก็ดีแล้วครับตอนนั้น
ไป เดินตลาดนัดก็ดีแล้วนะคะตอนนั้นเรียนม
ใช่ครับ ผมตอนนั้นอยู่มัธยมปลายประมาณม.5
.5 แล้วหวานแหววแล้วลูก
ค่ะ
ม.4 โรงเรียนมวกเหล็กวิทยา
มวกเหล็กวิทยา
อ๋อรุ่นน้องมวค่ะอันนี้ก็รุ่นพี่มวที่ยืนอยู่ข้างนะคะสวยนะคะปี26แต่น้องปีอะไรนะคะลูก จบปีอะไรคะ เอา
โอ้นะ จำไม่ค่อยได้นานแล้ว
จำไม่ได้ โอ้นานแล้วนานแล้วเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นที่ข้างๆสองคนในนานกว่านะ <laughs> ก็ข้างๆสองคนก็จะกระทบนิดนึงนะคะ ก็พากันไปเดินตลาดนัดหลังจากนั้น
ก็หลังจากนั้น ก็คุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็ถึงจุดหนึ่งผมก็
ใจไปอยู่บ้านเดียวกับเขา บอกครูนิดนึง
คือพี่อาร์ตชอบตามใจค่ะชอบคนตามใจเขาอยากได้อะไรเขาหาให้หมดทุกอย่างเขาไม่เคยขัดก็เลยแบบชอบมาก
สายเปย์สายเปย์ก็มา
เปก็มา
สายเปย์นะคะ
พี่อาร์ตตามใจเหรอลูกอ๋อเพิ่งรู้
ตามใจ
แหม
อยากได้อะไรก็ให้
อยากได้อะไรก็ให้โอเค
ทีนี้อาร์ตล่ะ
พี่อาร์ตบ้างค่ะพี่อาร์ตบ้าง
อาร์ตชอบและประทับใจอะไรในตัวของหวานแหววบ้างลูก
เขาเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนขยันอดทนเก่งมาก อย่างตอนที่ผมไปอยู่ในโรงเรียนตำรวจตอนฝึกอยู่ ในนั้นรู้สึกว่าอยู่ในนั้นอ่ะเป็นช่วงโควิดพอดีไม่ได้ออกมาประมาณ6 เดือนเขาก็ยังรอผมได้ ผมเลยประทับใจตรงนี้เขามากมากๆเลย
อ๋อนะคะขอเสียงตบมือนะคะ เพราะฉะนั้นโควิดก็ไม่ได้เป็นปัญหา
ใช่ถูกต้องโควิดไม่ใช่ปัญหาของคนที่มีใจให้กันนะคะ
มีใจที่รักกันนะคะก็
ฟังแล้วเจ้าสาวน้ำตาคลอเพราะว่าคงรู้สึกถึงตอนนั้นว่า6 เดือนไม่ได้พบกันเลยนะคะเพราะทางนี้ก็ไม่กล้าออกมาไม่ได้
ไม่ได้คุยด้วย ใช่
พอออกมาเดี๋ยวต้องเข้าไปโรงเรียนต้องไปฝึกอีกนะคะเดี๋ยวก็จะมีโอกาสติดในเรื่องของโควิดด้วยนะคะอ่ะ
ก็
มีอะไร จะส่งท้าย ไม่ส่งท้ายสิวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ
เริ่มต้ น
ชีวิตคู่ของเราทั้งสองคน
พี่อาจจะให้คำมั่นสัญญาอะไรกับน้องในการครองชีวิตคู่
ค่ะ
บอกน้องนิดนึง
จุดเริ่มต้นว่าเราจะเริ่มต้นชีวิตคู่อย่าง
ผมก็จะ ทุกอย่าง หลังจากเขาก็จะแบบดูแลตัวไปเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มต้นเป็นครอบครัวกันแล้วเนาะก็จะใช้ชีวิตด้วยกัน มีสุขมีทุกข์เราก็จะผ่านไปด้วยกัน เขาสัญญาว่าเขาจะทะนุถนอมตัวและรักตัวให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้
สัญญาว่าจะเป็นคนเดิมค่ะจะเป็นคนเอาแต่ใจเหมือนเดิม ให้เขาตามใจ ชอบที่ให้เขาตามใจค่ะแล้วก็จะรักเขาเหมือนเดิม ค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับความรัก
เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราด้วย
สุดท้ายขอให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้นะคะเริ่มที่เจ้าสาวก่อน
ค่ะ เจ้าสาวก่อนนะคะ
ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคน นะคะแล้วก็เพื่อนๆที่มาช่วยงานที่รักและเอ็นดูและมางานของเราในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเจ้าสาวขอบคุณค่ะต่อไปเจ้าบ่าวค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณตาคุณยาย แล้วก็ญาติของกระผมแล้วก็ผู้บังคับบัญชาตำรวจสภ.มวกเหล็ก และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรก็ขอประทานอภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ถ้าหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว